ต๊อบ มีเงินเก็บบ้างไหมลูก
ผมว่าไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวผมต้องผ่อนรถผ่อนอะไรอีกอะ เออว่าไงมึง
อ้าว ทำไมแก่อะ
เพราะเกษียณมาเร็วกว่าที่คิด วางแผนชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้
ค่าอาหารทั้งหมดนะครับ ก็มีสปาเกตตี้ ซีซ่าสลัด ทั้งหมดก็ 1,250 บาทนะครับ ค่ารักษาพยาบาล
ค่าซ่อมบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าหยูกค่ายา ค่าผ้าป่ากฐินสังฆทาน ค่าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ค่าประกันชีวิต ค่าใส่ซองแต่งงาน ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อีกเยอะเลยครับ
แล้วก็มีค่าฟันทอง ค่าทำฟันทองครับ
ฟันทอง ผมไม่ได้ทำนะ ใครทำอ่ะ
เพราะค่าใช้จ่ายตอนเกษียณมีเยอะ วางแผนชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้
หมวย ยืมเงินหน่อยสิ หมวย
ให้ลูก ช่วยสิ
ลูก พอมีเงินเก็บบ้างไหมอ่ะ
หาเงินตอนนี้ไม่ทันหรอกลุง มันต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนหนุ่มๆแล้ว อ่ะ เอาไปดู เพราะเกษียณต้องพึ่งตัวเอง วางแผนชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่